ตะเว็นตกดินเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง บรรยากาศยามแลงมื้อนี้ค่ำมาก็คือสงบสงัดเนาะ บ่ได้ลมแฮงปานใด นี่ ทางนี้ก็จะเป็นบ้านเบากี้กับเถียงสาววันนะใกล้กัน สบายดีเด้อเนาะ สบายดีเบิดสู่คู่สู่คน สบายดีตอนค่ำพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิพามาเลาะเบิ่งสวนบรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง เฮาสิพาไปหาผู้ลางคนเนาะ สิพาไปเบิ่งโทรศัพท์ผักกาดซอมพี่น้อง ซอมแท้ซอมว่า มันซูมได้ซูมชัดถึงแบบซูมฮอดไสก็ได้เลยแหละเนาะ เฮ็ดหยังอยู่ไกลๆนี่ อยู่ประมาณคอกเล้าไก่นะ แต่สาววันอยู่นี่นะ สามารถซูมไปเห็นได้เบิดเลยนะ กะกลับมาแต่พุ้นแล้วก็มาเข้าสวนค่ำงอมๆแงมๆ อยากลบเลยลบเด้อคลิปนะ ถ่ายคลิปหนึ่งยังบ่พอ ยังมีคลิปสองอีกนะแม่ใหญ่อันนี้นะ
ไม่
ลบเดี๋ยวนี้นะ
แหน่หล่อนสำคัญไง เป็นดาราเหรอ
ป้าโถจ้า
แหน่ ดารา ดาราแถวหน้า นอดค่ะ ไม่ลบ เอาตังค์มาปิดปากสิ
มันไม่มีตังค์ค่ะ หนูไม่มีตังค์จะปิดปากหรอก ขนาดข่อยบ่แม่นดารา ลาวยังมาหาลักถ่ายข่อยซุ่มสี่ซุ่มห้าแม่ใหญ่นี่ โอ้ เพิ่น
บอกว่ายายลุนตาสางน่าสงสารจัง
สงสารหยัง
จะได้เลี้ยงลูกสาวอีกแล้ว
ข่อยสิหาเงินเฮ็ดเอา โอ้ นอนเนาะ เลี้ยงหลานนี่
แต่มันปิดปากโธ่
เลี้ยงหลานนี่ก็อย่าว่าบ่ทุกข์เด้อ ทุกข์ประมาณหนึ่งเด้อ แสดงว่าเดี๋ยวนี้นะเดือดร้อนเงิน หาแบล็กเมล์ผู้นั้นแบล็กเมล์ผู้นี้ <laughs> ลาวกำลังเป็นตัวป่วนเด้อเดี๋ยวนี้นะ ฮ้านใดติดฟิล์มกันเสือกนะบอกสาววันนี่ สาววันสิไปติดทุกคน <laughs> โอ้ เห็นว่าออกโทรศัพท์ใหม่ไฮโซโก้เก๋ ซูมได้ชัดถึงรูขุมขน ทะลุตับทะลุปอด แล้วก็ซูมบ่ให้เว้า
ซูมจนบ่มีความลับ
เออ โอ้
พี่น้องเขาแปลกปลูกนะอยู่นะกินนะ สิปลูกดอกไม้นะคะ
เอา
เพื่อว่าเกิดชาติหน้าจะได้สวย บ่ได้ปลูกแล้วกินนะคะนี่นะคะ ฉันจะปลูกดอกไม้
<laughs> เจ้าก็กินดอกไม้นี่ เอาไปต้มยำทำแกงมึงเนี่ย ขุดขุมค่ำมืด
ขุดขุมปลูกนะคะ ไม่ได้ขุดขุมปลูกตัวเองนะคะ
เริ่มแล้ว
ขุดไปขุดมาฮูบักใหญ่กว่ามีกบนั่นอีก
เอาคือบ่ขุดลงไปซะ ไปหาแซผู้นั้น ไปหาแซผู้นี้ เริ่มแล้ว เขาสิพังเจ้าแล้ว เจ้าขุดขุมเตรียมเลยค่ะ
ปลูกดอกไม้ข้างหน้า
ไม่ใหญ่อันนี้
เพราะว่าเวลาเราเหลียวเข้ามาสวนใช่ไหมล่ะ เหลียวเข้ามาเขาก็จะเห็น อุ้ย เหลืองอร่ามอยู่ ยังไงก็ต้องมองดอกไม้ก่อนละวะ ระหว่างผีกับดอกไม้ก็ต้องมองดอกไม้ฉันก่อนนะคะ เออ จะทำ
ใกล้สิแล้ว
จะทำอะไรที่มันสวยๆ บังหน้านะคะ ส่วนในสวนจะก็ปลูกซาค่ะ นะคะ
อย่าเว้า อย่าเว้า
โอ้ย บ้านนี้ปลูกแต่ดอกไม้เต็มสวนเลย เขาเรียกเข้ามา แต่อยู่เบื้องในนะคะ มีแต่ต้นซานะคะ
ผู้ มีลับลมคมใน ป้า ป้าไปหาขุดมัน มันมืดแล้ว
ขุดสิ คุณบ่เห็นหุ่งนี่
เอาก็ไปนำกัน มื้อนี้ว่าสิชวนกันนั่งหลิ้นปิกนิกอยู่คันหนองแล้วพี่น้อง ว่าสิพากันปิ้งมัน
แล้วก็มาสามารถจะยำซะแตก
ก็ว่าให้มาไวๆ อยู่ได้ หากมันคือมาค่ำแท้ ซักผ้าของกันแล้ว โอ้ เขาเจ้าพูดกันไปใหญ่แล้วเนี่ย ทุกคนผู้ใดที่บ่ทันได้มีโทรศัพท์ใช้ก็ไปซื้อมาใช้ซะเด้อเนาะ อยากฮู้ว่า
24 S24 นะคะ
S24
ซูมได้ค่ะ ซูมได้ 90 องศานะคะ พาไป
90 หรือ 100
พวกผักกาดซ้อมนะคะ
สำหรับคนที่มักซอมล้อมปลอมปีกเรื่องชาวบ้านชาวช่องเนาะ บ่ว่าสิเป็นเรื่องไผก็ที่แบบอยากฮู้อยากเห็น ที่อยู่คนละมุมกับแฟนก็เนาะ ย้านแฟนนอกใจนั่นนี่ก็สามารถซื้อมาใช้ได้ทุกคน ซูมได้ซูมดี ซูมแบบให้เขาเจ้าบ่ฮู้นะ บ่ฮู้โตนำพร้อมเนาะ ทะลุตับทะลุปอด ต้องรุ่นนี้เลยค่ะ S24 ซัมซุง มันเป็นซัมซุงกาแล็กซี่ S24 บ่ แม่นบ่ สอนเว้าถืกบ่พี่น้อง ถ้าว่าผิดก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเนาะ อำมาลาใช้แล้วนะคะ ใช้แล้วชีวิตดีจริงแน่นอนค่ะ ดีขึ้น <laughs> ตั้งแต่เราใช้โทรศัพท์รุ่นนี้ชีวิตเราก็ดีขึ้นหลายทุกคน เพราะว่าเราอยากฮู้เรื่องไผ เราสามารถซูมผ่านโทรศัพท์เราได้เลยเนาะ บ่ต้องไปแอบฟังแล้ว บ่ต้องไปด้อมๆ มองๆ บ่ว่าสิยืนอยู่หัวนี่ก็สามารถซูมไปอยู่ในเฮือนนำก็ได้ทุกคน เพราะฉะนั้นเลยนะ การที่เห็นเราวอๆ แวๆ นะ ระวังโตไว้ให้ดี
ต้องเข้าฉันแล้วนะ
ผู้ใดที่อยากฮู้เรื่องชาวบ้านชาวช่อง สายเผือกกะแอดลาว แอดหาลาวโดยตรงก็ได้เด้อ แอดไปเว้าอยู่หลังไมค์นะทุกคน
แอดมาค่ะ นางจะสอนวิธีเสือกนะคะ
<laughs> ลาวน่ะเป็นกล้องวงจรของแท้เนาะ บ่ว่าสิเรื่องใดนี่ลาวฮู้ก่อนหมู่ แล้วก็ถ้ามื้อใดมื้อ <laughs> โอ้ย บ่ว่าแบบนี้ดอก
จะเสร็จแล้ว จะเสร็จแล้ว
ถ้ามื้ออื่นเช้า ตื่นมาลาวตาบวมตาเขียวก็บ่ต้องแปลกใจดอก เขาไปลัดตีลาว <laughs> รู้ดีไปหมดนะคะเนี่ย โอ้ย น่า ผู้ใดได้เฮารถซาบซึ้งจริงๆ เอาทุกซอกทุกมุม พอแล้ว พอแล้ว ไปหาแนวอยู่แนวกิน
ไปหาไม้โคมมาติ สิไปขุดไกล
โอ้ มึงเอาแนวใส่เลยค่ะนะ ป๊าด มาทางนี้กำลังมัดหมากถั่วหมากทาง สิเตรียมไปขายบ่
พี่น้อง
สบายดี
ป๊าด บักถั่ว บักถั่วปีป้านะ ขายตลอด
เอามื้อละถังอันกั่วไปให้ ขายให้แม่อีนิดก็ 30 บาท
เก็บมื้อละถังละถังพี่น้องนี่แหละเนาะ ดูปลูกก็ได้กิน เหลือกินก็ได้ขายพร้อม ลาวนะขายซุมื้อซุมื้อ อันนี้แหละ อยู่แบบพอเพียงแล้วก็เพียงพอทุกคนเนาะ อยู่บ้านเฮานะ ถ้าดูเฮ็ดดูปลูกกะ เงินกับมันก็มีที่มาคือกันเนาะ แต่ถ้านั่งๆนอนๆอยู่ก็อย่าว่าเบิดมีแต่เบิด นี่
จ้า คืออย่างฉันนี่จ้า
เออ เป็นแนวใด
ไม่ได้ขายจ้า
ช่วงนี้ธุรกิจ
งดจ้า อากาศหนาวเย็นไม่ได้ขาย
เออ เฮ็ดธุรกิจอันนี้ก็ดี แต่ยามฮ้อนพี่น้อง ถ้าลมๆหนาวๆนี่เขาก็เจ้าก็บ่ได้ขายเนาะ บ่ได้ซื้อ แต่ถ้าเป็นอาหารการกินแบบนี้ก็คือกินตลอด
ได้ขายตลอด ถ้าเป็นแนวกินนะ
แม่น ป้าสิเอาเมือขายอันตลาดบ่
จักมันสิฮอดตลาดจักบ่แหละ
ฮอดไสก็ฮอด <laughs> ฮอดไสก็ฮอดหั้น หมากถั่วปีนี่นำบ้านเฮาบ่ค่อยมีเด้พี่น้อง น้อยคนที่ปลูกเนาะ มันก็สิเป็นหมากถั่วที่ต่างจากหมากถั่วเขียวฝักยาวน่ะ มันก็แตกต่างกันนะ อันนี้ก็สิตำแซ่บไปอีกแบบนึงเนาะ กินกับผักขะแยงก็หอม ใส่ส้มบักกอกเข้ากันอำลำทุกคน
จักแล้วบ่ได้ชูตำเฮาก็บ่อยากเนาะ
เนาะ
ป้าตำหมากถั่วนี่แล้วก็กินกับปิ้งเขียด ตำใส่มะกอกแซ่บได้ เข้ากัน อันนี้ก็แซ่บแนวนึง แล้วก็หมากถั่วอันนั้นก็สิเป็นอีกแบบนึง แซ่บเบิด มื้อนี้คุณยายนอนนาบ่
กะเลาะกะแหละนี่คือเลือดออก
พากันมาแต่บุญกฐินเป็นจังใด
สิขึ้นไปเลือกเอาเนาะ
ม่วนอยู่บุญกฐินนะแม่
ม่วนจ้า
อีโห อีแม่บ่ปากจักความ
ยายเราบ่ปาก ตอบเอง
อีแม่เฒ่าเราไปนอนเนาะ ไปนอนพุ้น แต่ว่ามื้อนี้นะแม่สวรรค์ สวอน แล้วก็ป้ารวยไป สามเอ้ยน้องนี่
จ้า
โอ้
ไปซ้ำอันเนาะ
ไปในบ้านโนนสมบูรณ์หรือว่าอันนั้น วัดมาลัยทอง
มาลัยทอง
อ๋อ ปีนี้ตกมาปีนี้นะ เขาเจ้าเฮ็ดแต่บุญคันถินพี่น้องเนาะ บุญคันถินหรือบุญกฐิน
บุญกฐิน
บุญกฐิน โอเค เว้าผิดจ้ะ
บ้านปากช่องบัวอันแต่ว่ามันบ้านนี้มันก็
เตรียมของอยู่ของขาย ค่ำมาแล้วก็ยามมื้อเช้าก็ไป บางมื้อก็เก็บแต่เช้าแล้วก็ไปขายเลยเนาะทุกคน แต่ว่าอันนี้มันผัดไปเห็นตอนค่ำมืดแล้วก็อยากเก็บมามัดเตรียมไว้ แล้วก็แช่น้ำไว้ มื้ออื่นเช้าก็ไปเลย ธุรกิจป้ารวยกำลังไปได้ดี ขายหมากถั่วปีเบิดซุมื้อซุเว็น ขายดับขายดี
มื้อเช้านี่ก็ได้ 100 ได้เช้านี่ก็
นั่น
เอาเมือยามค่ำ มื้อค้านไปแล้วก็ไป เขาก็บอกให้ไปยามค่ำ
ไปยามมื้อเช้า
ยามมื้อเช้าก็ไปแต่เช้า
ในบ้านสวรรค์นี่คนปลูกบ่ค่อยหลายเด้
อันดูปลูกก็ได้
ส่วนหลายนะ
ปลูกถึกช่วงก็ได้ ปลูกปั๊บกันก็บ่ได้ ขายบ่ได้เนาะ
แม่น คือจั่งหมากถั่วปีในบ้านบ่มี เพราะว่าคนส่วนหลายเขาก็เฮ็ดไร่เฮ็ดอิหยัง หมากถั่วปีนี่มันสิปลูกได้แต่ยามนี้บ่ แล้วมันเป็นแต่ยามนี้
มันหลายก็เอาไปขายนำ
ยามแล้งก็เป็น
ยามแล้งก็เป็นบ่
ปลูกเดี๋ยวนี้ ปลูกเดี๋ยวนี้จังนั้นมันก็เป็น มันสิบ่ขึ้นค่ะ เป็นข้างนะ ปลูกยามนี้
เป็นพุ่ม
มันเป็นพุ่ม ขึ้นส่ำหนึ่งมันก็สิเป็น
ยังบ่ได้ มันเป็นไวเลย
แม่เป็นหยังเขาเอิ้น เขาคือเอิ้นหมากถั่วปี
มันเป็นปีละเทื่อ
เออ เทื่อ คันปลูกเดือน 6 คันบ่ยามนี่ก็บ่ได้กิน
ปลูกเดือน 6 ก็คันบ่ฮอดเดือน 12 ก็บ่ได้กิน มันบ่เป็นหมาก ก็เครืออยู่หั่นแหละ
โอเคนะทุกคน
เมื่อยลามเครือมันก็เป็น
แต่ถ้าปลูกเดือนนี้แล้วพัดเป็นอีกบ่
แม่นเป็น
คันปลูกยามนี่
เป็นยามนี้
ปลูกเดือนนี้จักหน่อยก็ได้กินนี่
เนี่ยมันคือบ่เป็นหมากถั่ว 2 ปีซะ
จ้ะ มันก็ดอกประมาณไหน
พัดดอกมันปลูกยามนี้พัด นี่คุณยาย คุณยายรับประกันว่าตำแซ่บแท้แน่นอนพี่น้อง ป้ามัดละเท่าใดน่ะ รีวิวดู
10 บาท
โอ้ย ขายถูกพี่น้อง ซื้อเลย
โอ้ย มัดน้อยเฉพาะเฮ็ดป้าเฮ็ดติละมื้อบักใหญ่กำบักใหญ่บักใหญ่
มัดละ 10 บาทนะ เอาซ้ำพอดี ซ้ำนี่พอดีขาย พอดีซื้อ ป้าไปขุดมันน้อง น้อง เป็นไข้บ่ ฮะ โอ้ ตัดทรงผมใหม่มาคือหล่อแท้ มัดละ 10 บาท 10 บาทเท่านั้นทุกคน
10 บาทจนเต็มกำนะ
ก็เอาซ้ำพอดีพอควร มันก็พอเจ้าของก็ใส่เหื่อใส่แฮง หดน้ำหดใน แต่มันก็บ่ได้คั่วยากปานใดดอกเนาะ
บ่ได้หดนะ
เอาช่วงนั้นมันเบิดน้ำเลย ของเจ้าหดตั้งแต่ยามนาพู้น แต่ว่าช่วงมันก็น้ำหมอกลงนะทุกคน เนาะ ไปก่อน ไปหาขุดมัน ขุดมันสำปะหลังไปหมกไฟทุกคน เข้ากับบรรยากาศหน้าหนาว
แซ่บเลย
หวานๆ เนาะ หวานๆ ขมๆ จักแนวใดหวานๆ ขมๆ ตามคันหนองเนี่ยมีแต่แนวอยู่แนวกินพี่น้อง บ่ได้หกอีหยังเนาะ หกของอยู่ของกิน คันปลูกต้นมะฮุ่งใส่สองข้างเจ้ามันสิงามอยู่ มันก็งามนะ นี่เด้นะ หัวหนึ่งเห็นแต่อันนั้นมัน
หัวเนาะ
เอาโลด นี่ สับแล้ว
ยังบ่ติเลย
ไฟในสวนน่ะกระพริบกระพริบ แป๊บนึงกำลังสิไต่โคม
มาให้กู ต้องไต่เต้าลงไป
ค่ำแล้วก็เริ่มออกหาอยู่หากิน นี่ นอกจากสิเป็นผักกาดซ้อมแล้ว แล้วก็แนวอยู่แนวกินก็ถนัดอยู่จ้า
เขามาขุดบ่ถึงบ่ว่า
เป็นไปแล้ว บ่แม่นฮอยเจ้าขุดติ
ก็ไม่ใช่
เลิกหรอ ไปหาเอาตัวมันแตกเขิบซะปะ
หัวมันเก่าไปเลย
ดิน ตั้งแต่ดินมันถมแม่นบ่
ตั้งแต่ดินถม
มันก็อยู่เลิกล่ะ ອອກແລ້ວ ແຕ່ໂຕນັ້ນຍ້າຍມາເຫງົານີ້. ຕອນບໍ່ມີນະຄືຈັ່ງວ່າຢາກຢາກ ບັດພໍມີຕາມຄັນໜອງນັ້ນນີ້ແຫຼະ ມັນກໍບໍ່ໄດ້ຄິດພີ່ນ້ອງ.
ຫົວເກົ່າ
ເກົ່າກໍເອົາໂລດ ມັນຕື້ນນັ້ນ. ມື້ໜ້າເອົາໄປເຮັດເຊື່ອມກິນ ເອົາໄປເຮັດແບບຂະໜົມມັນຫັ້ນນະ.
ມັນເກົ່າຈ້ະ
ທີ່ນິ້ມໆ ເກືອກກັບບັກພ້າວນະ ຄືຊິແຊບ.
ເກົ່າ
ມັນໃຫຍ່ແຮງບໍ່? ລະວັງສຽມຫັກ.
ໂອ້ຍ
ມັນຄືນານມາແທ້ວະ ວ່າຊິນັ່ງກັບສາວຊື່ນນຳທຸກຄົນ.
ຫົວເກົ່າບໍ່ຈັກສູນ.
ເກົ່າບໍ່?
ເກົ່າໃໝ່ເບິ່ງ.
ບໍ່ຮູ້ ເຮົາເບິ່ງບໍ່ເປັນ. ເອົ້າ ເພິ່ນບໍ່ໂຟກັສ. ເອົາໂລດ. ບໍ່ຮູ້ວ່າເກົ່າຫຼື
ເກົ່າ ເກົ່າ ເກົ່າ.
ເອົາມາ.
ໄມ່ເອົາ ໄມ່ເອົາ.
ຖ້າຖ່າຍແບບບໍ່ເປີດແຟລຊມັນຈະເປັນແບບນີ້.
ເກົ່າກວ່າ.
ປາດໂທ້ ຫົວດຸນະພໍເລີຍ. ຈັກມັນເກົ່າຫຼືມັນໃໝ່ ແຕ່ກໍເອົາເຖາະ ຈັກໜ້ອຍມັນກໍມັນ. ກິນມັນເບິດເທົ່າໃດຕົ້ນ ຍັງໝາກເຜືອກຢູ່. <laughs> ອີກອັນນີ້ແລ້ວກໍພໍນະຄະແມ່.
ເງົາມັນມີແຕ່ຫົວມັນ ບໍ່ໄດ້ຊ້ຳຫົວພີ່ເຈົ້າ.
ຊ້ຳທົບຂາເຮົາໂລດ ຊ້ຳຂາເຮົາ.
ເອົາຢູ່ບໍ່ນີ້?
ຄັນເອົາແລ້ວກໍພໍ ເອົາຕົວ
ປຸກຢູ່.
ບໍ່ ບໍ່ ເອົາໄວ້ເຮັດອັນນັ້ນຊະ.
ແກ່ມັນ.
ເບິ່ງຕິຫົວມັນ ສ່ຳຂາສະຫວັນນີ້ແຫຼະ. ໂອ້ ມັນກໍຄືໄດ້ກະຖາງໜຶ່ງ ແລ້ວກະອີກຫົວໜຶ່ງໃຫຍ່ໆເລີຍທຸກຄົນ. ໂອເຄຈ້າ ຄລິບນີ້ກໍຄືຊິໄດ້ຂໍອະນຸຍາດລາແລ້ວເດີເນາະ. ຂອບໃຈເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນທີ່ຕິດຕາມ ແລະກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສະຫວັນເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຝາກກົດໄລກົດແຊ ຝາກເບິ່ງໂຄສະນາໃຫ້ແດ່ເດີຈ້າ. ໄປແລ້ວ ສະບາຍດີ ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າເດີ.